สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศอีกแล้วหลังจากพาไปทัวร์ร้านนู้นร้านนี้พาไปรีวิวรอบนี้จะมาเล่าเรื่องกันให้ฟังบ้างโดยเทปนี้เราจะมาพูดถึง street culture ของญี่ปุ่นกันนะครับผม อย่างที่ทุกคนทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมว่าญี่ปุ่นถูกยกให้เป็นประเทศที่โดดเด่นเรื่องแฟชั่นมากๆผู้คนเขาจะแบบแต่งตัวสนุกแต่ละคนมีแนวทางเวลาเพื่อนๆเห็นเนี่ยจะรู้เลยว่าเทรนด์ของเขานี่คือมันมีความชัดเจนในตัวเองมากๆเลยแล้วเวลาเพื่อนๆอยากจะไปญี่ปุ่นเนี่ย เพื่อนๆนึกถึงแหล่งช้อปปิ้งที่ไหนบ้างต้องเป็นฮาราจูกุใช่ไหมเพราะว่าตัวผมเองเวลาได้มีโอกาสไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นเนี่ยหรือไปโตเกียวผมจะคิดถึงฮาราจูกุเป็นที่แรกในการช้อปปิ้งเพราะที่นั่นอ่ะ มันมีร้านเรียกว่าตอบโจทย์เรามากๆเลยทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับในปัจจุบันอ่ะ ย่านนั้นอ่ะมันได้รับความนิยมมากๆแต่เพื่อนๆรู้เปล่าว่าในช่วงยุค เก้าสิบ หรือที่เขาเรียกกันว่าอุราฮาระเนี่ยในช่วงนั้นอ่ะมันยังไม่ไม่ได้รับความนิยมมาก เท่าปัจจุบันนี้นะครับโดยในตอนนั้นน่ะในย่านนั้นจะมีพวกกลุ่มดีไซเนอร์หรือแบรนด์ต่างๆมารวมตัวกันมันเป็นสถานที่เหมือน hang out จนทำให้ย่านนี้ค่อยๆเติบโตเติบโตขึ้นจนกลายเป็นเหมือนแหล่งช้อปปิ้งที่สำคัญของประเทศไปเลยนะครับผมซึ่งจะมีแบรนด์ไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับผม มาเริ่มกันที่แบรนด์แรกเลยครับที่ต้องพูดถึงเลยก็คือ Good Enough นะครับเป็นแบรนด์ street ที่ต้องบอกว่าบุกเบิกวงการ street ญี่ปุ่นอย่างแท้จริง ก่อตั้งโดยเจ้าพ่อ streetwear ของญี่ปุ่นอยู่แล้วฮิโรชิฟูจิวาระในตอนนั้นเขายังอยู่ในช่วงของวัยรุ่นนะมันอยู่ในช่วงประมาณสัก แปดสิบ เนี่ยก่อนที่เขาจะก่อตั้งแบรนด์อ่ะเขาก็เหมือนกับไปนู่นไปนี่มันเหมือนกับเขาไปเสพ ดนตรีแฟชั่นจนแบบเหมือนแบบเขามีแรงบันดาลใจเยอะมากแล้วเขาอ่ะก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวที่อเมริกาไปเที่ยวอังกฤษแล้วเขาได้เจอพวกเหล่าเซเลบดาราหรืออินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ดีไซเนอร์มากมายซึ่งหนึ่งในนั้นอ่ะก็คือชอนสตูซี่ครับเจ้าของแบรนด์ Stussy streetwear แบรนด์แรกของโลกนั่นเองในตอนนั้นน่ะตัวของชอนเองอ่ะเขาก็เพิ่งจะทำแบรนด์ Stussy ใช่ไหมแล้วก็เหมือนกับแรงไฟมันแรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาว่าเขาได้ไปเจอฮิโรชิอ่ะเขาได้พูดคุยกันถูกคอมันเหมือนว่าเขาได้คลุกคลีกันอย่างเงี้ยครับจนเกิดความสนิทสนมจนทำให้ฮิโรชิเนี่ย ได้ไปอยู่ในกลุ่ม International Stussy Thai นะครับของเอ่อทางชอนเขาซึ่งมันจะเป็นการรวมตัวของสายงานต่างๆทั้ง ดีเจ ดีไซเนอร์นะครับเหมือนพูดง่ายๆก็คือเป็นการรวมตัวหัวหัววงการแฟชั่นนะครับแล้วเขาอ่ะเป็นหนึ่งเดียวเลยนะครับที่เป็นเอเชียที่อยู่ในกลุ่มกลุ่มนี้นึกออกไหมครับผมตัวเขาเองอ่ะมันซึมซับทั้งวัฒนธรรมดนตรีและแฟชั่นเรียกว่าแบบเยอะมากๆเขาเคยให้สัมภาษณ์ไปว่าตัวเขาเองเนี่ยได้รับอิทธิพลส่วนหนึ่งหรือแบบเต็มๆเนี่ยมาจากชอนจนทำให้เขาเกิดแรงบันดาลใจในการที่อยากจะทำแบรนด์เสื้อผ้าเพราะว่าแบบเขาเห็นแบบเออมันน่าจะไปได้แล้วก็แบบตัวเองรู้สึกแบบว่าแบบ กูก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นอ่ะเขาก็กลับมาที่ญี่ปุ่นก่อนเริ่มทำงานกับ magazine เก็บเกี่ยวประสบการณ์เป็นคนคอยอัปเดตเทรนด์ทำคอลัมน์อะไรอย่างเงี้ยควบคู่ไปกับการเป็นดีเจของเขาด้วยตอนที่เขาก่อตั้งแบรนด์ Good Enough อ่ะมันคือปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ครับตอนที่เขาทำเนี่ยมันแทบจะไม่ได้มีการวางแผนหรือแผนการตลาดใดๆเลยครับคือตอนนั้นอ่ะอารมณ์มันเหมือนแบบไฟกูล้นแบบเต็มเปี่ยมแล้วนะกูจะต้องทำให้ได้เขาก็เลยไปชวนเพื่อนสนิทที่อยู่ในแก๊งอยู่ในกลุ่มก็คือ Skating นะครับเป็นเพื่อนสนิทของเขาซึ่งเป็น graphic designer ให้มาช่วยดูเรื่องของการออกแบบโดยตัวแบรนด์อ่ะเขาจะออกแบบกราฟิกที่เน้นเรียบง่ายดูคลาสสิกมันจะมีกลิ่นอายของความเป็น pop culture เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้เพื่อนๆดูนะครับมันจะเห็นแล้วแบบ ไม่ต้องคิดเยอะเห็นแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยโดนว่ะง่ายๆแต่ว่าโดนใจอะไรประมาณนี้ครับหลังจากที่เขาเริ่มออกขายใช่ไหมกระแสตอบรับมันก็ดีการถูกพูดถึงในวงการแฟชั่นถึงแบรนด์เขาเนี่ยก็มากขึ้นเรื่อยๆต้องบอกเลยครับมันเป็นแบรนด์ที่เรียกว่าบุกเบิกย่านฮาราจูกุอย่างแท้จริงเขาเป็นผู้นำนะครับก่อนที่จะมีแบรนด์อื่นๆตามมา มาถึงแบรนด์ถัดไปแบรนด์ที่สองเราเชื่อว่าน้อยคนที่ชื่นชอบ street ละจะไม่รู้จักแบรนด์นี้นั่นก็คือ Abutting Ape นั่นเองหรือเรียกสั้นๆว่า BAPE โดยจุดเริ่มต้นนะที่นิโกะเขาหลงใหลในแฟชั่นแล้วก็ดนตรีฮิปฮอปมากเขาเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกับฮิโรชิยิ่งได้เห็นแบรนด์เสื้อผ้าอย่าง Good Enough อ่ะได้เริ่มทำออกมาขายอ่ะมันก็เหมือนไปไปกระตุ้นต่อมความแบบเฮ้ยกูอยากทำแบรนด์เสื้อผ้าหรืออยากมีร้านเสื้อผ้าเป็นของตัวเองบ้างเอออะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นอ่ะนิโกะเขาก็ได้เรียนอยู่ที่โรงเรียนบุงกะแฟชั่นแล้วมีเพื่อนสนิทที่ชื่อว่าจุนทาคาชิอ่ะคือเจ้าของเอ่อ Undercover อ่ะมันชักชวนเหมือนแบบเฮ้ยเราไปเปิดร้านเสื้อผ้ากันไหมอะไรอย่างเงี้ยในย่านฮาราจูกุโดยตอนนั้นน่ะเขาเปิดร้านที่ชื่อว่า Nowhere ในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม และหลังจากที่เขาเปิดแล้วอ่ะในปีเดียวกันอ่ะเขาก็ได้เริ่มทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองที่ชื่อว่า BAPE นั่นเองครับเขาอ่ะเป็นคนที่ชื่นชอบหนังเรื่อง Planet of the Apes มากและถ้าสังเกตให้ดีเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าแบบ BAPE นั้นอ่ะมันได้แรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่องนี้เยอะมากไม่ว่าจะรายละเอียดกราฟิกต่างๆรวมถึงหน้าโลโก้ Apehead อ่ะจะเห็นเลยว่ามันแบบมันได้รับมาเต็มๆมันมีกลิ่นอายแบบเยอะมาก อีกสิ่งหนึ่งที่แบรนด์ได้รับความนิยมมากเป็นที่แบบ signature เลยก็คือลาย camo ซึ่งลาย camo จริงๆแล้วเขาก็ได้ Skating อ่ะมาช่วยออกแบบเองเหมือนกันเออเราอยากจะบอกว่าไว้มีโอกาสอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องของ Skating ให้ฟังนะครับเขาเป็นคนที่ ไม่ค่อยออกโซเชียลหรืออะไรแต่ว่าเขาเป็นคนที่เรียกว่าเก่งมากๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ผลักดันวงการ street แฟชั่นของญี่ปุ่นนะให้มีเหมือนทุกวันนี้นะครับผมอ่ะเรา กลับมากันต่อที่นิโกะนะครับนิโกะเองอ่ะเขามีแผนการตลาดในการขายเสื้อผ้าเขาอ่ะให้มีความเป็น limited คือผลิตออกมาให้แต่ละคอลเลคชันเนี่ยจำนวนน้อยเพื่อให้เป็นที่ต้องการและรู้สึกว่ามันหายากแบบเฮ้ยมันเจ๋งว่ะอยากได้อะไรอย่างเงี้ย ต้องมาซื้อที่เขาที่เดียวตอนแรกเขามีวางขายที่อื่นด้วยแต่ว่าเขาก็ได้ยึดกลับมาทั้งหมดแล้วก็ให้มาขายที่ Nowhere ที่เดียวมันให้รู้สึกแบบว่าเฮ้ยให้การให้คนมาต่อคิวหรือความรู้สึกสร้าง Value ของมันให้แบบของเขามันพิเศษนะหายากนะซึ่งสิ่งเหล่านี้มันทำให้แบรนด์เขาอะกระจายไปในวงกว้างและเป็นที่พูดถึงอย่างรวดเร็วแล้วก็กลายเป็นแบรนด์ที่เหล่า street อะตอนนั้นอะอยากได้กันมากๆเลยครับผมแล้วมันก็เริ่มโด่งดังไปจนถึงต่างประเทศทำให้พวกแบบดีไซเนอร์ต่างประเทศหันมามองสนใจว่า Abathing F มันคือแบรนด์อะไร และทำให้เขาอะโด่งดังจนถึงทุกวันนี้ มาถึงแบรนด์ที่สามนะครับเป็นแบรนด์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่าเมื่อกี้ก็อ้างอิงไปเยอะก็คือ Undercover นั่นเองครับ เป็นแบรนด์ที่อยู่คู่และเคียงข้างกับเบฟมาตั้งแต่วันแรกเพราะจุนทาคาชิอ่ะเป็นเพื่อนสนิทกับนิโกะตั้งแต่โรงเรียนแฟชั่นบุงกะแฟชั่นมาแล้วแล้วก็มาร่วมเปิดร้านโนแวร์ด้วยกันตัวเขาเองเนี่ยก็เริ่มทำแบรนด์จริงๆตอนปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ครับผมตัวจุนเป็นคนที่ชื่นชอบแฟชั่นและก็เป็นคนที่ชอบดนตรีพังมากต้องเรียกว่ามากเลยเพราะเขาเคยทำวงฟอร์มวงกับเพื่อนๆก็มีนิโกะเข้าไปเป็นมือกลองแจมบ้างในบางครั้งชื่อว่าโตเกียว Sex Pistols นะครับเขาจะ cover เพลงของ Sex Pistols แล้วก็เพลงของวงพังอะไรพวกนี้โดยเขาอ่ะนำเอาสิ่งที่ชอบต่างๆอย่างเงี้ยมาหล่อหลอมมาทำแบรนด์เสื้อผ้ากับโลโก้ตัว U ที่เราจะเห็นคุ้นตานึกออกไหมครับกับสโลแกน We Make Noise Not Clothes เป็นหนึ่งแบรนด์นะครับที่ร่วมบุกเบิกฮาราจูกุอย่างแท้จริงสิ่งหนึ่งที่ Undercover มีและโดดเด่นมากมันก็คือความคิดสร้างสรรค์การออกแบบเสื้อผ้าที่ดูจับต้องได้ง่ายแต่ว่า detail เยอะครับเป็นแบรนด์ street ที่ได้มีโอกาสไปเดินแฟชั่นโชว์ที่ปารีสด้วยนะครับผมโดยเสื้อผ้าของเขาถ้าให้ดูมันจะมีแบบมีความเป็น street มีความเป็นเหมือนรันเวย์มันผสมผสานออกมาแล้วทำให้รู้สึกว่าเขาแตกต่างครับเรารู้สึกว่าแบบเสื้อผ้าของเขาน่าสนใจมากแบบมองเผินๆอะไรเงี้ยอาจจะดูไม่น่าสนใจแต่ผมอยากให้ลองไปดูครับแบรนด์เขาน่าติดตามครับเพราะว่า เขาคือจุนทาคาชิครับ มาถึงแบรนด์ต่อไปนะครับ Neighborhood แบรนด์ที่เราเพิ่งรีวิวรองเท้าไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผม เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ร่วมบุกเบิกโดยชินสุเกะทากิซาวะครับชายหนุ่มผู้ที่หลงไหลในวิถีของ biker และดนตรีพังดนตรีร็อกและเขาเองอ่ะตอนนั้นอ่ะทำงานให้กับค่ายเพลงชื่อดังของญี่ปุ่นที่ชื่อว่า Major Force แล้วก็เหมือนเราเขาได้ไปคลุกคลีอยู่กับเพื่อนๆอย่างนิโกะอย่างกับฮิโรชิอะไรเงี้ยจนทำให้เขาอ่ะได้มาก่อตั้งแบรนด์ของตัวเองในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ โดยไอเดียของชื่อแบรนด์อ่ะมันได้มาจากที่เขาเห็นเพื่อนๆมา hang out ในย่านของฮาราจูกุแล้วก็เหมือนแบบได้เจอคนแถวๆนี้ได้รู้จักได้แบบเติบโตในย่านนี้มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่า Neighborhood ครับโดยเสื้อผ้าของเขาอ่ะมันจะมีจุดเด่นตรงที่เป็นการผสมผสานสองสิ่งที่เขาชอบก็คืออย่างที่บอกไปก็คือมอเตอร์ไซค์แล้วก็ดนตรีเห็นแล้วรู้เลยมีความดิบความเรียบง่ายเอกลักษณ์เฉพาะของเขากับสโลแกน Car with Pride ที่มันจะคุ้นตาดีเลยตรงเสื้อเขาเนี่ยครับเป็นแบรนด์ที่ผมต้องบอกว่าทำกางเกงยีนอ่ะออกมาได้สวยมากๆซึ่งในตอนยุคนู้นนะครับตอนที่เขาเริ่มอ่ะภาพของเสื้อผ้ามันยังดูไม่ได้แบบว่าสุขุมนุ่มลึกเท่า ในปัจจุบันนี้ในตอนนั้นน่ะที่เขาทำอ่ะมันจะมีความเป็น street มากกว่านี้ครับตอนนั้นเรียกว่าใครที่ใส่ Neighborhood ในยุคนั้นนะโอ้โห อย่างที่ผมเคยบอกอ่ะขิงขิงได้เลยกับโลโก้หัวกะโหลกหรือแบบกางเกงแบบกางเกงปะปะฟอกฟอกเหมือนแบบผ่านการใช้งานซึ่งตอนนั้นนะกางเกงตัวนึงก็แพงมากแล้วก็ไม่ได้หา หาง่ายๆคือตอนนั้นใครที่ใส่ Neighborhood นะยุคนั้นนะคือแบบ เด็ดจริงนะครับผม มาถึงแบรนด์ต่อไปนะครับเป็นแบรนด์ที่เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยคุ้นกันมากเท่าไหร่นะครับชื่อว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Against Life ครับ เป็นแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์แรกของเทสหรือเทสึนิชิยาม่าครับก่อนที่เขาอ่ะจะไปทำแบรนด์ Double Tap แบรนด์นี้ก่อตั้งขึ้นตอนปี หนึ่งเก้าเก้าสาม สังเกตไหมครับปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นี่มีหลายหลายแบรนด์ในญี่ปุ่นที่ก่อตั้งเลยครับเทสเองนะเขาสนิทกับชินสุเกะทากิซาวะเจ้าของ Neighborhood เป็นอย่างมากเรียกว่าทั้งคู่สนิทกันมากแล้วก็เหมือนแบบช่วยเหลือซึ่งกันและกันต่างผลักดันกันจนทำให้รู้แบบอยากจะทำแบรนด์เสื้อผ้าออกมาโดยแรงบันดาลใจของเขาอ่ะมันได้มาจากเสื้อผ้าสไตล์ military เป็นแบรนด์กราฟิกที่เรียบง่ายจะไม่ค่อยหวือหวามากจะมีกลิ่นอายของทหารทหารนิดหน่อยหลังจากนั้นอ่ะพอสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็เริ่มไปเปิด Double Tap อย่างจริงจังเพราะว่า มันเหมือนกับว่าแบรนด์นี้ผู้คนอ่ะรู้จักเขาจากแบรนด์นี้มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นึกออกไหมครับมันจะมีความเป็นทหารมันจะมีความแบบเห็นปุ๊บรู้เลยอ่ะมันมีความร่วมสมัยแล้วก็ modern ไม่ถึงกับโบราณแต่ก็ไม่ถึงกับล้ำมากเรียกว่าอยู่ตรงกลางที่แบบพอดีพอดีเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ได้รับความนิยมมากในฝั่งเอเชียนะครับอยากให้เพื่อนๆได้ลองติดตามแล้วลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้หรือถ้าใครอยากมาฟังเพิ่มอะไรเงี้ยลองบอกผมได้นะครับผม มาถึงแบรนด์สุดท้ายที่จะพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับ Bounty Hunter นะครับ เป็นแบรนด์ที่ผมชื่นชอบมากก่อตั้งโดยหนุ่มผมยาวหน้ามนฮิคารุอิวานากะนะครับเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูโอ้โหตอนนั้นเขาหล่อหน้ามนมากแบรนด์นี้ก่อตั้งตอนปี หนึ่งเก้าเก้าห้า โดยแบรนด์ของเขาอ่ะได้รับอิทธิพลมาจากดนตรีพังก์ดนตรีร็อกบิลลี่แล้วตัวเขาเองเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่หลงไหลในวัฒนธรรม culture ของอเมริกันเป็นอย่างมากเรียกว่าเหมือนแบบเขาโตมาอะไรกับเหล่านี้นะครับผมแล้วก็เขาเป็นอีกหนึ่งคนที่ชื่นชอบของเล่นมากๆเขาบอกว่าครั้งหนึ่งอ่ะจอร์จลูคัสอ่ะได้มีโอกาสมาที่ญี่ปุ่นแล้วเขาอ่ะได้ไปสัมภาษณ์แล้วเขาก็บอกว่าแบรนด์เสื้อผ้าของเขาที่ชื่อ Bounty Hunter ได้แรงบันดาลใจมาจากตัวละครที่ชื่อ Boba Fett ใน Star Wars อ่าเป็นไงเท่ป่ะเท่ป่ะความเป็น Bounty Hunter เนี่ยมันจะมีความดิบถ้าเพื่อนๆเห็นโลโก้หรือพวกลายต่างๆของเขาอ่ะจะดูนิ่งเรียบเน้นหนักไปทางที่สีดำแล้วก็ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่จะเห็นตั้งแต่ยุคตั้งแต่ก่อตั้งจนถึงทุกวันนี้มันก็ ไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ จะมีความเป็น โอ จี ตลอดเวลา ตอนแรกอะผมเคยมีโอกาสได้ไปช็อปเขาที่ฮาราจูกุด้วย แต่ตอนนี้เขาปิดไปแล้ว เห็นเขาบอกว่าเปิดมาตั้งแต่ในยุคเริ่มแรกของฮาราจูกุเลย แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว ใครจะซื้อเขาส่วนมากก็ต้องเป็นออนไลน์ น่าเสียดายมากๆ Bounty Hunter เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ต้องบอกว่ายังไง นอกจากเสื้อผ้าแล้วอะยังเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เรียกว่าสร้าง culture ของ Art Toy คือเขาอะในยุคนั้นอะเขาทั้งดีไซน์ทั้งออกแบบคาแรคเตอร์ร่วมกับคอร่วมกับดิสนีย์ร่วมกับหลายๆแบรนด์มากๆ จนทำให้แบบทุกวันนี้ Art Toy เป็นที่ได้รับความนิยม แต่ว่าเขาทำมานานมากๆแล้ว ซึ่งอยากจะบอกว่าถ้าใครยังไม่ค่อยรู้จักอยากให้ลองไปติดตามครับผมแบรนด์นี้น่าสนใจมากๆเลยครับผม จริงๆแล้วนะครับยังมีอีกหลายแบรนด์ที่นอกเหนือจากคลิปนี้เพื่อนๆอยากรู้ประวัติแบบเต็มๆของแบรนด์ไหนที่ผมเพิ่งเล่าไปทั้งหกแบรนด์นี้ลองคอมเมนต์ได้เดี๋ยวผมจะมาพูดแบบทั้งหมดเลยเพราะว่าถ้าเกิดให้ผมเล่าแบบว่าละเอียดยิบเลยทั้งหกแบรนด์เนี่ยผมว่าคลิปมันจะยาวจนเกินไปแล้วก็เพื่อนๆอาจจะเบื่อกันได้นะครับผมยังไงก็ลองคอมเมนต์มากันได้ครับอยากให้ทำอะไรผมจัดให้อยู่แล้วนะครับผมก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมติดตามเราทุกช่องทางนะครับ TheWovenbkk Facebook Instagram YouTube TikTok นะครับผมยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ผมสักนิดนึงนะครับแล้วจะรู้สึกซาบซึ้งใจมากวันนี้ก็เจอกันครับคลิปหน้าวันนี้ขอไปก่อนครับผมสวัสดีครับผม